You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Once you let it, let it change. Let it, let it,
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องขาลุยคุยเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปจังหวัดสระบุรี เพื่อที่จะไปกางเต็นท์เล่นน้ำติดลำธารกันนะคะ เราดูไว้หลายที่เลยค่ะ แต่เราไม่ได้จองล่วงหน้าก็คือเต็มหมด แต่จะมีอยู่ที่หนึ่งนะคะ ก็คือแก่งลานรักต้อง walk in ไปเท่านั้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องจองล่วงหน้า เราก็เลยมุ่งหน้าสู่แก่งลานรักกันค่ะ
You'll see the
ค่าบริการของที่นี่นะคะ อยู่คนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ต่อคนต่อคืนนะคะ เดือนพฤศจิกายนปี หกสี่ เขาจะปรับขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วค่ะ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีหลายจุดที่จะให้เราเลือกไปกางเต็นท์ด้วยค่ะ แต่เราเป็นรถเต็นท์หลังคานะคะ ไม่สามารถที่จะเข้าไปกางเต็นท์บนสนามหญ้าได้ค่ะ เขาก็เลยแนะนำขึ้นไปกางข้างบนสุดท้ายสุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงช่วงประมาณบ่ายโมง ฝนตกตลอดทางเลยค่ะ เจอฝนนะคะ ตอนนี้ก็ยังตกไม่หยุดเลย มันไม่ได้ตกอย่างเดียวนะคะ มีฟ้าร้องมาด้วย
You'll see the difference now.
หลังจากที่ฝนหยุดตกนะคะก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เลยจ้า
If we change it, you'll know how.
ก็จะมีหมอกฟุ้งๆมาแบบ
Nothing ever stays the same.
สวยงามได้บรรยากาศมากๆ
Once you let it, let it change.
ส่วนด้านหน้าของเรานะคะ จะติดลำธาร ด้านซ้ายมือเราก็จะเห็นหมอกฟุ้งๆ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเหมือนป่านิดนึงนะคะ โอ้โห วันนี้เรามาดูวิวทิวทัศน์กัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ
ไข่ทอด
ปลาหมึกกูไม่กล้าลง
<laughs>
จัด
มีรถปลาหมึกมาขายด้วยนะคะ แต่เขาไม่กล้าลงมาขายตรงนี้ เพราะแอนไปซื้อตรงนู้นข้างบน บอกให้ลงมาก็ไม่ลง
มีเดียมแรนะ
ซื้อเต็นท์มาใหม่ เต็นท์ห้องน้ำ ซื้อมาเป็นปีแล้วเพิ่งได้ใช้งานนี้เป็นครั้งแรก มันลดราคาช่วงโควิด จากพันกว่าบาทเหลือไม่ถึงพัน ที่นี่ห้องน้ำไกลอยู่ เราก็เลยอาศัยเต็นท์ห้องน้ำ คนที่ไปแคมปิ้งก็ควรจะมีติดไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ พอดีเผื่อห้องน้ำแบบอยู่ไกลอย่างเงี้ย กลางค่ำกลางคืน นี่แล้วก็กะว่าวันนี้จะใช้อาบน้ำ
มีซื้อไง
เป็นไง ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นสี่สิบห้านาทีนะคะ เอาบรรยากาศ บนภูเขาหมอกฟุ้งๆมาให้ชมกันนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นไหมคะแบบนี้ นี่ เราอยู่มุมนี้กันเลย มุมเขา ติดลำธาร ช่วงเวลานี้ก็ใกล้จะมืดเข้าไปแล้ว อากาศเย็นสบายดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนตอนประมาณสองทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูก่อนที่เราจะขึ้นไปนอนนะคะ อาบน้ำแล้วก็ขึ้นไปนอนกันนะคะ นั่งลมชมวิวนะคะ มีความสุขแฮปปี้ ฝั่งตรงข้ามก็โอ้โหไฟเต็นท์สวยงามมากๆ คืนนี้ก็คงได้นอนฟังเสียงลำธารทั้งคืนเลยนะคะ คงจะมีความสุขน่าดู เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็ ขึ้นนอนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าค่ะ หลับกลางคืนไม่พอ หลับสบายเลย
เราทานข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนเดินทางกลับก็ขอเล่นน้ำกันสักหน่อยนะคะ ตรงนี้น้ำแรงมากเลยค่ะ ยืนแทบจะไม่อยู่เลย เด็กๆไม่ควรที่จะเล่นกันตรงนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มเก็บเต็นท์กันจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดร้อนมากๆ เก้าโมงครึ่งนะคะ ช่วงนี้แดดร้อนมากๆเลย เดี๋ยวรอให้เต็นท์แห้งอีกสักนิดนึงเราก็จะเก็บกันแล้วค่ะ ก็ทีนี้นะคะ เราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว ก็ขอขอบคุณที่ เข้ามากด ซับสไครบ์ นะคะ กดไลค์ ให้กันนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ